ขอจะเขียนชื่อนามสกุลเขาเขาเตรียมไว้นี่
บุรี แล้วก็หลวงพ่อเสริมวัดสง่างาม เจ้าคณะอำเภอเมืองปราจีนบุรี
พระพุทธศาสนาให้เจริญรุ่งเรืองและยั่งยืน สี่ เพื่อส่งรวมทั้งเจ้าคณะอำเภอทั้งมหานิกายและธรรมยุตนิกาย พระครู
พระธาดา เจ้าคณะจังหวัดปราจีนบุรี พระเถรานุเถระทุกทั้งพุทธศาสนิกชนที่ที่มีเกียรติทุกท่านนะคะยังมีความยินดีอย่างยิ่งวิสาขบูชาเท่านั้น วันนี้ยังถือเป็นวันสำคัญของจังหวัดปราจีนบุรีใหญ่ขึ้น เพื่อจะได้เป็นประเพณีของทางพุทธศาสนาที่ดีงาม
นิพพานโตปัฏฐายะ อัฏฐปัญญาสิอติกันตานิปัจจุปันนกาลวเสนะ สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าบัดนี้ล่วงแล้ว
ว่าเป็นที่พึ่งที่ระลึก พระองค์นั้น เป็นพระอรหันต์ นั้น เพื่อได้เห็นแล้ว ระลึกของจังหวัดปราจีนบุรี เป็น นะครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดปราจีนบุรี ก็นำพี่น้องพุทธศาสนิกชนทุกท่านเวียนประทักษิณ
ทาเท สานังพุทโธภะคะวะวิ สัมปันโนสุขโต โววินโย ส
โยมถ้าครบสามรอบแล้วก็เอามา มาวางตรงนี้นะโยมนะเพราะอย่างยิ่งใหญ่ครั้งแรกเป็นปฐมฤกษ์ อ่าเป็นปฐมฤกษ์ของการ อ่าเรียกแล้ว นะเพราะว่าถอดประจำนะ เดินธุดงค์สิบ